วันนี้เราก็พาทัวร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับ นี่ก็เป็นรูปปั้น อนุสาวรีย์ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูคณะสังคมศาสตร์ คณะของ คุณนิชนันท์ครับ ตึกนี้ฮะคณะสังคมศาสตร์ นี่ก็ ประตูลงทางที่จอดรถ นี่ก็เป็น ตึกอะไรสักอย่างสถาปัตยกรรมเหมือนกับ ยุโรปเลย นี่ ให้ดูดิสวยไหม โอ้ยหอนาฬิกานี่เองครับ เดี๋ยวเดินไปคณะสังคม ส่วนตึกนี้ก็คณะศึกษาศาสตร์ครับ บรรยากาศ ทางเดิน ไปคณะทันตะ วันนี้เจ๊ปุ้ยก็พามาเดินอีกแล้ว หรือว่าจะพาไป ดู ร้านกาแฟสตาร์บัคสักหน่อย จากการสอบถามยาม รปภ.เขาว่าสตาร์บัคอยู่หลังคณะสังคมศาสตร์พอดีเลย เป็นข้อมูลสำหรับคุณนิชนันนะครับ ถึงแล้วครับตึก คณะสังคมศาสตร์เพื่อสังคม
สรุปว่ามารีวิวคณะคอร์ส
อยู่ข้างๆกับ
ไม่ ได้บอกให้
ศาลเจ้าที่ ของมหาวิทยาลัยนะครับ เดี๋ยวขอเดินไปถึงสตาร์บัคก่อนแล้วค่อย จบคลิปนี้แล้วกันนะ ให้เขาดู คณะไปหน่อย วันนี้มีคนมาถ่ายรูปรับปริญญาเยอะเลยครับ เดินมาถึงแล้วครับ เหมือนห้างเลย มี C1 Book Center กับ สตาร์บัค
เดี๋ยวฉันไปนั่งตรงนี้เธอกดให้หน่อยเดี๋ยว
โอ้โห ประทานโทษ เดินมาตั้งไกล ร้านปิด งั้นก็ขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับ ต่อหน่อย ตรงนั้นมีขายร้านอาหารด้วยนะเนี่ยตรงนี้ โอเคครับ จบละ